กลับเข้ามาเรื่องนี้ต้องเคลียร์ช่วงที่2ครับผมยังอยู่กับคุณกรณ์ จาติกวณิชอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังช่วงแรกคุณกรณ์วาดภาพให้ดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยโลกนะวันนี้มันเปลี่ยนไปแล้วและสิ่งที่เราจะต้องอยู่กับปัจจุบันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะวันข้างหน้ามันเปลี่ยนโดยสิ้นเชิงแล้วนะคุณผู้ชมบอกตรงๆเลยผมได้ยินหลายคนพูดคุณกรณ์เขาบอกว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่ก็รุ่นหนึ่งเขาก็แบบหนึ่งรุ่นพี่รุ่นน้องก็อีกรุ่นหนึ่งแต่รุ่นต่อไปนี้จะลำบากที่สุดทีนี้ถามคุณกรณ์ก่อนว่า ในมุมของอดีตรัฐมนตรีคลัง ถ้าเราเจรจารอบนี้ไม่สำเร็จหมายความว่ายังคงยืน36ยังคงเป็นอย่างนี้หรืออาจจะ32หรืออะไรก็ตาม เขาบอกว่าวิกฤตจริงจะมาสำหรับประเทศไทยสิ้นปีนี้ก็เจอแล้วจริงไหม GDP 1.2 GDP 1.3 หรืออาจจะต้องมีถึงสถาบันการเงินสวดเซได้เป็นไปได้ไหม
คือวิกฤต ทางเศรษฐกิจเกิดขึ้นได้ ผมว่าแน่นอนมีโอกาสสูงมาก คือรายได้เราหาย แล้วก็ต้องยอมรับว่า คือประเทศอื่นเนี่ย ผมคิดว่าตามเงื่อนไขที่อเมริกายื่นให้เขาเนี่ย เขายืนอยู่ได้ เพราะว่าเขาพึ่งการส่งออกเขาพึ่งการค้าน้อยกว่าเราเราเป็นหนึ่งในประเทศที่มี ที่เขาเรียกว่าเป็นประเทศเปิดทางเศรษฐกิจที่พึ่งพาการค้าขายระหว่างประเทศนี่สูงมากที่สุดประเทศหนึ่ง แล้วแถมสัดส่วน การพึ่งพาอเมริกาเราค่อนข้างสูงโดยมีไม่กี่ประเทศที่มากกว่าเราหนึ่งในนั้นก็คือเวียดนามนะฮะและนั่นคือสาเหตุที่เวียดนามเขาเป็นเดือดเป็นร้อนเขาต้องรีบหาข้อยุติเพราะว่า เขาเองนี่พึ่งอเมริกาสูงมากเขาเกินดุลอยู่จากอเมริกาแสนกว่าล้านเหรียญนะฮะของเราประมาณ 40,000 ล้าน แล้วก็เขาพึ่งอเมริกานี่เท่ากับประมาณ1 ใน 4ของการส่งออกทั้งหมดของเขานะฮะ ของเราน้อยกว่านะครับใช่เพราะฉะนั้น
1ใน 5 ประมาณนี้
มันกระทบกับเขาแรงแต่มันก็กระทบกับเราแรงเหมือนกันแน่นอนแรงกว่ามาเลเซียแรงกว่าอินโดนีเซียนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถามว่ามันจะนำไปสู่ ประเด็นปัญหาทางเศรษฐกิจหรือไม่เนี่ยแน่นอนก็ผมเห็นทางสภาอุตสาหกรรมเขาบอกว่าถ้ายืนอยู่ที่ 36% เนี่ยเศรษฐกิจไทยเสียหายเท่าไหร่นะ 900,000 ล้าน
9 แสนล้านเยอะไหมคุณกรณ์
เยอะครับ 900,000 ล้านก็คือเท่าไหร่อ่ะ
ก็ล้านล้าน
4-5% ของ GDP นะฮะเพราะฉะนั้น
ถูกต้อง
ถามว่าเยอะไหมเยอะแน่นอนแต่เราฟังมันก็คือตัวเลขนะครับแต่ความหมายคืออะไรความหมายคือ แรงงานคนงานคนไทยจะตกงานไหมนะครับการลงทุนที่ในอนาคตที่จะไม่เข้ามาในประเทศไทยนะครับจะส่งผลยังไงกับ โอกาสการทำมาหากินในอนาคตของคนไทย จะส่งผลยังไงกับ สถานะทางการเงินการคลังของประเทศนะครับต่อไปมันมีผลข้างเคียงอีกค่อนข้างมากเพราะนั้น ถือว่าเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะฮะแล้วประเด็นปัญหาของเราตั้งแต่ ต้มยำกุ้งนะก็คือ เรา เรา ละหลวมครับคือ สิ่งที่เกิดขึ้นในต้มยำกุ้งเนี่ยนะที่ เป็นตัวแปรสำคัญที่สุดสำหรับประเทศไทยเราเนี่ยก็คือ การลอยตัวค่าเงินบาท นะครับการลอยตัวค่าเงินบาทเนี่ยทำให้เงินบาทอ่อนค่าข้ามคืนนะกลายเป็นว่าสินค้าไทยเนี่ยถูกลงครึ่งหนึ่งคิดเป็นเงินดอลลาร์เนี่ยข้ามคืนเลยนะก็เลย เราก็เลย enjoy เรื่องของการส่งออกนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราสามารถที่จะฟื้นตัวขึ้นมาได้เนี่ยก็เพราะว่า เรามีกำลังผลิตอยู่แล้วนะครับวันดีคืนดีเงินบาทอ่อนค่าทำให้ เราแข่งกับประเทศอื่น
คือสินค้าเราถูกลงครึ่งหนึ่งทันทีเลย
ได้เปรียบ นะฮะ เพราะนั้น สัดส่วนการส่งออกเนี่ย มันเพิ่มจากประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ก่อนต้มยำกุ้งเป็น 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ของ GDP นะครับภายในระยะเวลาไม่กี่ปี แล้วเราก็เลย เป็นสาเหตุที่ทำให้ผมคิดว่า เราละเลยเรื่องของการปฏิรูปในเรื่องสำคัญสำคัญนะครับในช่วงเวลานั้นเพราะเรามีความรู้สึกเราก็อยู่ได้อยู่ดีนี่นะเศรษฐกิจ
เงินทองยังมีได้โอ้ทำอะไรก็ขายได้
ใช่ แต่ มันเป็นความได้เปรียบชั่วคราวที่ได้จากอัตราแลกเปลี่ยนเท่านั้นนะครับขณะที่ในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยประเทศที่เจอวิกฤต สมัยต้มยำกุ้งเหมือนกับเราแรงเท่าเรานะครับคือเกาหลีใต้เนี่ยเขาเลือกที่จะปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจเขานะแล้วก็เป็นสาเหตุที่วันนี้เนี่ยคือเขาร่ำรวยกว่าเราแล้วก็มีความมั่นคงกว่าเรานะครับ คราวนี้ไอการละเลยเรื่องของการปฏิรูปเนี่ยมันกำลังทำให้เรามีปัญหา ถามว่าผมว่าคำถามที่สำคัญมากที่สุดคำถามหนึ่งจากการเจรจาเรื่อง tariff เนี่ยก็คือทำไมเวียดนามเขาถึงคิดว่า เขารับได้ที่อัตรานำเข้า 0% นะซึ่งอาจจะต้องหมายความว่าถ้าเขายอมอเมริกา 0% เขาต้องไปยอมยุโรปยอมทุกคนที่ 0% ด้วยนะ แต่เราเนี่ย ทำอย่างนั้นไม่ได้
ถ้าถามผมนะเอาตอบแบบ <laughs> เขาคงมั่นใจว่าการผลิตในประเทศเขาเนี่ยสามารถที่จะมีสินค้าสู้กับสินค้าที่จะนำเข้าได้และคนเขาก็พร้อมที่จะใช้ของของเขาด้วย
เอาเลย ถูกครับแล้วก็คือเขาแข่งขันได้
ใช่เขาแข่งขันได้
นะเขาแข่งขันได้
คำนี้
แล้วก็พร้อมจะแข่งด้วยอะไรที่ยังไม่แข่งไม่เป็นไรเดี๋ยวเราปรับตัว
ถูก เดี๋ยวเราจัดให้
เพราะว่าต้องอย่าลืมว่ารัฐบาลเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาของเขาเนี่ยคือประกาศการปฏิรูปหลายเรื่องนะครับภายในประเทศนะเขาปฏิรูประบบราชการนะลดจำนวนจังหวัดเพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นลดจำนวนข้าราชการนะครับเขาประกาศว่าจากนี้ไปเนี่ยประเทศคอมมิวนิสต์นะอย่าลืมนะเขาจะพึ่งพาภาคเอกชนในการเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจตัวนำตัวเอกเลยนะฮะโดยที่เขาจะเพิ่ม จำนวนบริษัท จดทะเบียนที่เป็นบริษัทเอกชนเนี่ยจากล้านบริษัทเป็น3ล้านบริษัทภายในช่วง 15-20 ปีนะคือธงเขาชัดนะแล้วคนเชื่อด้วยเพราะเมื่อเขาพูดแล้วเขาจะเอาจริงเขาจะทำจริงนะ ของเราเนี่ย เรา ไม่กล้าที่จะไปแตะอุตสาหกรรมโน้นอุตสาหกรรมนี้โดยเฉพาะภาคการเกษตร
นี่ไง
นะฮะ
เขาบอกเลยว่าถ้าเปิดเสรีเกษตร ผมจะได้ยินนะถ้าเราเปิดเสรีเกษตรให้อเมริกาโอ้โหผู้เลี้ยงหมูผู้เลี้ยงวัวผู้เลี้ยงไก่ตายแน่นอน
ครับ
จริงไหม
จริงหมดฮะคือตอนนี้เนี่ยคนไทยก็เลยเพิ่งรู้นะว่าตกลง ไอหมูที่บางทีบ่นกันว่าแพงเนี่ย จริงๆมันเป็นเพราะหมูไทยเนี่ยมันแพงกว่าหมูต่างประเทศมากถึงขนาดนั้นขนาดอเมริกาที่เป็นประเทศที่ต้นทุนการผลิตทุกอย่างสูงกว่าเราเนี่ยนะฮะราคาเนื้อหมูของเขาเนี่ยต่ำกว่าเราเกือบครึ่งหนึ่ง เราคนไทยเราไม่เคยรู้มาก่อนนะ
คือเรา งงว่าค่าแรงเรา350สมมติค่าแรงเขาไม่มีทางใช่ไหมคุณกรณ์ค่าแรงเขาต่อวันเอาถูกๆเลยคือเท่าไหร่8ชั่วโมง
ใช่ ใช่
2,000 เขาสูงกว่าเราประมาณ6เท่าแต่เลี้ยงกันออกมาแล้วหมูเราแพงกว่าหมูเขา
ใช่ ใช่ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันคือต้นทุนของเราเนี่ยเขาคำนวณออกมาโดยเฉลี่ยประมาณแบบ70กว่าบาทต่อกิโล ของอเมริกาเนี่ย30กว่าบาท ต่อกิโลคือต้นทุนเขาถูกมากเพราะฉะนั้นถ้าเราเปิดให้เขาส่งเนื้อหมูเนื้อไก่เข้ามาในประเทศเราเนี่ยมันส่งผลกระทบคือผู้บริโภค ได้หมูถูกลงนะแต่ว่า
คนกิน happy
เกษตรกรจำนวนเป็นแสนคนเนี่ยเดือดร้อนนะเพราะฉะนั้น มันจึงเป็นคำถามว่าแล้วนอกจากเรื่องนี้มันมีเรื่องไหนอีกนะครับที่ทำให้เราถึงมีปัญหาทำไมเวียดนามเขาถึงเซ็นสัญญา free trade กับ EU ได้นะแต่เราเจรจามาโอเคเราอยู่ติดช่วงประเด็นปัญหาทางการเมืองเรื่อง ปฏิวัติช่วงหนึ่งที่เขาไม่คุยกับเราแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็มีเวลามาหลายปีเราก็ยังคุยกับเขาหาข้อสรุปไม่ได้เนี่ย
ฮะ
เป็นเพราะเงื่อนไขเรามันเยอะหรือเปล่าเรา มีเหตุผลมีความจำเป็นที่ยังจะต้อง ปกป้องป้องกัน ผู้ประกอบการของเราเยอะเกินไปไหมนะครับซึ่ง การดูแลผู้ประกอบการเป็นเรื่องสำคัญอยู่แล้วนะครับแต่ มันต้องมีมาตรการที่จะช่วยทำให้ผู้ประกอบการของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพในการแข่งขันที่สูงขึ้นด้วยเพื่อที่จะสามารถสู้กับคนอื่นได้โดยไม่ต้องพึ่งพารัฐ
อืม
นะครับแต่ที่ผ่านมาเนี่ย เอาไม่ต้องอะไรเอากลับไปที่ประเด็นเรื่องการเกษตร มีเรื่องของการปฏิรูป อุตสาหกรรมการเกษตรหรือภาคการเกษตรของเราที่ทำให้ชาวนาของเราเนี่ยเกษตรกรแล้วกันนะโดยรวมเนี่ยเก่งขึ้น นะ มีอำนาจต่อรองมากขึ้น มีความรู้มากขึ้น แข่งขันได้มากขึ้นมีมาตรการอะไรบ้างที่คุณต้นนึกถึงได้
ไม่มีฮะ
มันมีแต่มาตรการแจกเงิน
เจ้าของแบรนด์ข้าวอิ่มนั่งอยู่นี่
คือผมจะบอกว่าคือไม่ได้ ว่ารัฐบาลไหนนะครับแต่ว่าทุกๆรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยนโยบายส่วนใหญ่นะครับที่เป็นนโยบายหลักให้กับภาคการเกษตรให้กับเกษตรกรเนี่ยคือนโยบายแจกเงิน
ประกันยุ้งฉางประกัน
รายได้ไอ้
ผลผลิตประกันรายได้จำนำสารพัด
1,000 บาทต่อไร่ ทุกอย่างนะครับคือ มันมีแต่การแจกของ นะฮะมันไม่ได้ตอบโจทย์ การที่จะช่วยทำให้เกษตรกรของเราเนี่ยเข้มแข็งขึ้นเพราะฉะนั้น พอมันมีประเด็นปัญหาเรื่อง ภาษีนำเข้าอะไรทุกอย่างเนี่ยผมถึงไม่แปลกใจว่าอุปสรรคสำคัญในการที่ เราจะสามารถเจรจานะครับเพื่อที่จะ ลดภาษีนำเข้าโดยรวมของประเทศลงได้เนี่ยก็คือเรื่องของภาคการเกษตรแล้วผมคิดว่าประเด็นนี้เนี่ยคาใจอเมริกาแน่นอน นะครับมันมีรายงานของทาง ผู้แทนการค้าของอเมริกาที่ นำเสนอข้อสรุปเกี่ยวกับประเทศไทยให้กับรัฐบาลเขาเมื่อไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้เนี่ยคือเขาก็สรุปว่าอัตราภาษีนำเข้าโดยเฉลี่ยของไทยเนี่ย
ฮะ
ที่คิดสินค้าจากอเมริกาเนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบ 10% นะฮะแต่หนักเลยเนี่ยก็คือสินค้าเกษตรนะครับที่ มีอัตราภาษีเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 27% บางตัวสูงถึง 40-50% นะครับและบางตัวก็คือห้ามเขาเข้าเลยนะครับอ้
อ้างว่าปกป้องตลาดหรืออะไรก็ว่าไป
างเหตุผลต่างๆนานาแต่ว่าไม่มี
อ่า
คล้ายๆแบบข้อสรุปให้ชัดเจนว่าเขาต้องทำอะไรบ้างนะครับถึงจะทำได้ตามเกณฑ์ของเรานะครับก็คือพูดง่ายกีดกัน
ฮะฮะ อ่า
นั่นคือ ประเด็นที่คาใจเขามาโดยตลอดนะครับเพราะนั้นผมมองว่า ไม่ว่าข้อสรุปในการเจรจาจะออกมาเป็นยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะสิ่งที่สำคัญมากที่สุดสำหรับประเทศไทยเนี่ยก็คือหันกลับมาปฏิรูปตัวเราเอง นะครับยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยในทุกๆด้าน
ครับ
นะภาคการเกษตรเนี่ยคือสำคัญที่สุดถามว่าปัญหาของเกษตรกรคืออะไร
อืม
วันนี้เนี่ยมันไม่มีการ รวมศูนย์ในการวางแผนนะครับให้กับเกษตรกร ในท้องถิ่นเลยเนี่ยในระดับท้องถิ่นเลยเนี่ยว่าอันดับแรกคือปลูกอะไร ควรจะปลูกอะไร นะควรจะปลูกในปริมาณเท่าไหร่ นะแล้วสำคัญที่สุดคือปลูกแล้วขายให้ใคร
ครับ
นะเหล่านี้เนี่ยคือไม่มีอันนี้ยังไม่นับรวมเรื่องของระบบสาธารณูปโภคโดยรวมที่ต้องมีให้เกษตรกรโดยเฉพาะเรื่องน้ำพูดกันมาเยอะแต่ก็ไม่มีการพัฒนานะครับพื้นที่
อืม
ที่เป็นพื้นที่ชลประทานก็ไม่เคยได้มีโอกาสได้เพิ่มเติมนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้สำคัญ
ฮะ
เรื่องของ Data เรื่องของการเพิ่มอำนาจการต่อรองให้กับเกษตรกรนะครับพูดกันมาเยอะ พูดตามตรงผมก็เคยเสนอมาหลายครั้งนะครับในเรื่องของการปฏิรูประบบสหกรณ์นะครับให้มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น สำคัญที่สุดก็อย่างที่ว่าครับเพิ่มความรู้เพิ่มการเข้าถึงแหล่งทุนนะครับแล้วก็เพิ่มโอกาสในการเข้าถึงตลาดการสร้างแบรนด์นะครับการเพิ่มมูลค่าคือเหล่านี้เนี่ย มันไม่เคยมี การผลักดัน ที่ จับต้องได้นะครับและเห็นผลนะครับในการยกระดับ
ครับ
ปฏิรูปเพื่อการปฏิรูปให้กับเกษตรกรของเรา
แต่ทีนี้ปัญหามันอยู่นี่คุณกรณ์ทุกคนนะฟังแล้วถ้าฟังคุณกรณ์แล้วเข้าใจแต่นี่มันอย่างน้อย3ปี5ปี7ปีเอาเฉพาะตอนนี้ก่อนที่เขาบอกนะเอาเกษตรหนึ่งแล้วนะ บีบอยากจะขอตั้งฐานทัพอันนี้ที่เขาพูดกันบีบอยากจะให้ซื้ออาวุธเพิ่มบีบอยากจะให้เปิดเสรีการเงินการธนาคารรวมไปถึงบีบให้แก้112สมมุตินะถ้าเป็นจริงทั้งหมดตามนี้ไทยตายสิครับไปไหนไม่ได้เลยสักอย่างคุณกรณ์คิดอย่างนั้นไหมว่ายังไงเราต้องยอม3นาทีสุดท้ายของเบรกนี้เราต้องยอมใช่ไหม
คือสุดท้ายอย่าลืมว่า นี่คือตลาดของเขานะครับแล้วก็เขากำลังจะกำหนดกติกาการเข้าตลาดเขา
คุณอยากขายให้ฉันไหม
เขาจะกำหนด อะไรก็ได้นะครับโดยเฉพาะเนี่ยเราค้าขายกับเขาเนี่ยเราเป็นฝ่ายได้กำไร นะอันนี้คือประเด็นที่ต้องยอมรับ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราเองอ่ะเราไม่รู้หรอกครับว่าที่เป็นข่าวเนี่ยมันจริงเท็จแค่ไหนนะ อยากมีฐานทัพผมก็งงๆอยู่เพราะมันก็มีข่าวมาโดยตลอดระยะหลังในรัฐบาลของทรัมป์เนี่ยว่าเขาจะถอนฐานทัพออกจากเอเชียด้วยซ้ำไปนะครับไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์หรือว่า
อืม
อเมริกาที่ญี่ปุ่นหรือที่เกาหลีใต้ด้วยซ้ำไปที่จะถอนทหารแล้วอยู่ดีทำไมถึงอยากไม่มีทหารที่
ฮะ อ่า
พังงาใช่ไหมฮะ
ฮะ
ผมไม่รู้นะครับเราไม่รู้อะไรเท็จอะไรจริง
ภูมิรัฐศาสตร์เป็นไปได้ไหมเพราะจีนกำลังแผ่ขยายมาทางทะเลจีนใต้อันนี้เราลองคิดดู
คือผมคิดว่าเวียดนามเขาก็ไปได้อะไรก็ได้นะครับถ้าเขาสนใจ
ใกล้กว่าด้วย
คือเราไม่รู้อ่ะแต่เอาว่า ผมคิดว่าเราต้องตั้งสตินะฮะแล้วเรา อย่าไปเสนออะไรที่เพราะเขาไม่ได้บอกเราชัดเจนนะเขาต้องการอะไร ตอนนี้คือเขาเพียงแค่บอกว่า คุณอยากให้อะไรคุณเสนอมาแล้วเราจะพิจารณา อันนี้คือวิธีการเจรจาณปัจจุบันของเขานะครับ เพราะนั้น เราตั้งสติว่าอะไรเราให้ได้ ให้ไม่ได้
อืม
อะไรที่เราให้ได้แล้วก็โอเคเดี๋ยวมาแก้ปัญหากันนะครับก็โอเคให้เขา
ฮะ
แล้วก็หวังว่าเขาจะปรับลดอัตราภาษีลงมานะฮะมิเช่นนั้นเนี่ยก็คือรอดูไปก่อน
อ่า ครับ
นะครับว่าเอาละถ้าสมมติมันต้องเป็นตามจดหมายที่เขาเขียนมา เราจะดูแลผู้รับผลกระทบยังไง
นะ เดี๋ยวเราพักไปอยู่ดีกินดีนะครับคุณผู้ชมอันนี้อาจจะพักนานหน่อยเพราะว่ามีโปรโมชั่นดีๆเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ดูแลดวงตามาฝากแล้วกลับมาแน่นอนครับ ตอนนี้มี2ทางละชัดอ่ะคุณกรณ์บอกว่าเรา มีหน้าที่เสนอเพราะเขาฟังว่าเราจะเสนออะไรผมก็จะถามแบบนี้เลยนะว่าเอ๊ะแล้วกรณีคุณทักษิณมันจำเป็นต้องถามมาบง <laughs> ไม่เรียกบงการก็ไม่รู้เรียกไงมามีส่วนร่วมแบบเต็มตัวมันจะดีขึ้นหรือมันจะไม่ดีหรือมันจะเสมอตัวแล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือมีหลายคนบอกว่าอย่างนั้นก็ทำแบบคุณกรณ์ว่าดูก่อนหักเลยวัดใจเพราะสุดท้ายคุณนั่นแหละประชาชนคุณต้องซื้อของแพง เรานิ่งๆ36ก็36วัดได้ไหมเดี๋ยวกลับมาช่วงสุดท้ายครับ
ต้นอยากไปสมัครงานบริษัทอะ ต้นอยากมีรถ ต้นอยากมีบ้านหลังใหญ่ๆ อาจจะได้สบายด้วย ขอโทษนะครับคุณลูกค้า
กระจอกยังไม่พอ แถมยังโง่อีกนะเนี่ย ความรักเราอะ
โอ้ยไอ ต้นไม่อยากอยู่แบบนี้แล้ว ต้นอยากสบายอะไอ